ชุดเสริมสมรรถนะการขับขี่ TOYOTA ALPHARD ชุดโช้ค Profender สำหรับ standard และโหลดเตี้ย เรามาดูในชุดกันว่ามีอะไรบ้าง ภายในชุดประกอบไปด้วยโช้คหน้า Profender Series FITZ โช้คขนาดใหญ่ แกนขนาดใหญ่ แข็งแรง โช้คหน้ามีฟังก์ชัน ปรับระดับสูงต่ำได้ สามารถปรับความนุ่มแข็งของโช้คได้ สิบหก ระดับ โช้คหลัง หนึ่ง คู่ โช้ค Profender Series FITZ เหมือนกับโช้คหน้า กระบอกโช้คผลิตจากอลูมิเนียม แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม ปรับระดับความนุ่มแข็งได้ทั้งหมด สิบหก ระดับ สปริงหลัง หนึ่ง คู่ ผลิตมาเพื่อ TOYOTA ALPHARD โดยเฉพาะเพื่อสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีกว่า จัดไปคุ้มๆ ราคาเบาๆ จาก Profender สนใจติดต่อสอบถามที่ Cockpit สงวนออโต้คาร์ทุกสาขา